โอ้
โอ้
เร็ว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 โอ้เบื่อปลาพี่น้องเอ้ย
<laughs> มัวแต่หนังอยู่สิ ยืนถนัดไหม
โอ้ย เดี๋ยวก่อนพี่น้องหา หาหมอง อันนี้ก็พี่น้องผลมาไหมครับ
หาไม้เอาไม้คุดเอาปะ
บ่บ่บ่ได้อยู่ โอ้ปากกาดอยพี่น้อง ปุ่มแรกกับมานี่พี่น้อง น้ำมันมาแล้วพี่น้องน้ำมาแล้วครับ
ก็ขยับที่เสียบไม้ไหมเออ
เออนี่ขยับไปสินะ
มันไปเคียงอ่ะ
อืม อ๋อ
สายมันรูดขึ้นได้อะไม่รูดขึ้นไป
นี่ละ
ปักไหมไม่อยู่หรอกนะ
สวัสดีครับพี่น้องครับพามาหลุนป่าอยู่คิริมา Sukhothai พี่น้องน้ำมาแล้วครับวันนี้ครับ มาสองสามมือแล้วครับเนี่ย ครับปลาคุณโอ้แต่สวยครับ
โอ้ปลาแตกฟัวสวดดุน
อันนี้ถัดไปเป็นปลาเบือครับกำลังเอาไม้ออกพี่น้อง ปุ่นก็เป็นนาทิตครับปุ่น
นู่นอาทิตย์นู่น
ไกลๆพุ่นครับ พอดีนาทิต ส่วนเขามาครับมองนี่
เอ้า
เอาแปดศอกสองเส้นครึ่งลงพี่น้อง
โอ้ เสามัน
สองเส้นนี่ไม่ต้องบอกหรอกพี่น้องสองเส้นนี่
หึมหึมไปแล้ว
เออ นี่คัดปลาไปเลยครับ เดี๋ยวมันจะข้าวกันทำใส่กับสีลงไปในน้ำผลเลยพี่น้อง ยืนในน้ำผลแล้ว
มันลงยากนะ น้ำมันลึกเปล่า โอ้ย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  วางไปก่อน
เอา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 
โอ้ยนี่ตะเพียน
เดี๋ยวปลาตะเพียนครับผม
สองเซนครึ่ง
สองเซนครึ่งครับ โอ้ปลาปลาสูตรพี่น้องเดี๋ยวปลาสูตร
มาสูตรมันนะ
อ่า
เนี่ยโดดแล้ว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 โอ้ยโอ้ย
ไปแล้วโดดแล้วโดดแล้ว โดดแล้ว
โดดหมด <laughs> หลัวหมด
เอาตัวที่อยู่พี่น้อง สองเซนครึ่งตัวงามครับปลาใส่ลุงนุ่นปลาคุยล่าม <laughs> โอ้ยไปเก่งพี่น้องไปเก่ง นี่ตัวซ้ำอีกแล้วไปเก่ง เก่งหน่อย ไปไป
ขอกลางน้ำก็ต้องไหลไหลไปอยู่นี่นะ
<laughs> อ๋อมัน อืมเอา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 
อืมอืมอืม อ้าวปลา
โอ้
ตัวที่ยัง
ตะเพียน
ไอ้ตัวที่ยัง
ปลาโลด
ไปแล้วบ่
ติดดำปื้อเลยนั่นไปจังได้ มันพันอยู่นั่นนะ
<laughs> คุณเบิร์กแต่สวยๆกันพี่น้องนะ โดด
โอ้ทะลุยอเลยเอ้า
นี่
โอ้ โอ้ยโอ้โห
ปลาตะเพียนพี่น้อง
โอ้ยย่อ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 
นู่นปลาเบอร์ไหม โอ้
โอ้ย
เป็นปุ่มเลยนะ
ปล่อยมาทางนี้บ้าง
บักเหย็นบักเหย็นตรงนี้แต่
<laughs>
อย่างเนี้ย
ทำไมยอเอียง
ดักเอาตะเพียนนี่พี่น้อง
ตรงนี้มันเป็นหลุมอ่ะเนี่ย
ลุ่มลุ่มน้ำด้วย
หลุมก็หลุมนี่ไงท่อน้ำ ดึงมันออกนั่นในปลารดนะ หลุดอึด ไปไม่ต้องมาติดแล้วนะ อือหือบนดีค่ะป่า ยับยุบยับเลยป่า นั่นโดดทะลุไปแล้วนี้
ทะลุโอ
่
โอ้ตาเขาได้ตัวโตนะ
ดักเอาปลาปากพี่น้องดักเอาปลาปากมาเนี่ย ปลาปากปากกา
อืม ดักเอาปลาตะเพียนนี่ละ
อืมดักเอาปลาตะเพียนพี่น้องมันสองเส้นครึ่งนะ มันขูครับมันสองเส้นนี่กำลังดีเลย แต่มันหันปลามันเกิด
ตัวมัน <laughs> ตัวมันเล็กอะ
ตัวมันน้อยเนาะ ดักเอาปลาปากครับผม ปลาปากปลาตะเพียนนี่นะ ก็สิรุ่นรุ่นนี้พี่น้อง
ปลาเดียวกัน นั่นรุ่นนี้แหละ
เนี่ยรุ่นนี้ฮะ
ปลาเดียวกัน
อืม ไปกาหน่อยไป
ทางนี่ออก โอ
โอ้
้
เอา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 
โดนอะไรขนาดนั้นนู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 ้น
เออลงสูงเลย
โอ้โหมันมองไม่ทันเรามันบังต้นไม้มองไม่เห็นอะ ตรงนั้นมันเป็นคอเขินป่ะน่ะ อุ่นอุ่นโอ้โห แตกเป็นข้าวตอกเลยอะ
มวนพี่น้อง
<laughs> มันมองไม่เห็นน่ะดิ
ปลามันโดดคัก
จะให้มองจะให้ดูสักหน่อยบังต้นไม้พอดีเลย
ปุ๊บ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 ทะลุไปหมด
<laughs>
ไปหมด เดี๋ยวถามผมเปลี่ยนคือว่าเปลี่ยนสองเส้นลงสิว่าอีกแล้ว
อืม ขัดปลาขัดปลา
ตัวน้อยพี่น้องมันคัดปลาไปซะซะ ตัวน้อยก็ไปขายลง เฮ็ดปลาแดกพี่น้องเฮ็ดปลาแดก พวกตัวน้อยนะ
อืม เอาไปเฮ็ดปลาแดก นู่นโดนแล้วอู้หู
อืม โอ
นั่นแน้่
แต่เพี้ยนอีกแล้วพี่น้อง
เขาเขาคัดคัดใจฟ้า
<laughs> ดินแทดแทดแทดที่ปลายัง
ปากพี่น้องมันต้องดักอังสินะพี่น้อง
ยกเร็วไปเลย
มันแม่นสองเส้นสองเส้นมันติดของปอเบอร์นี่ติด
เป็นไปตุ่มแล้วมันมองไม่เห็นน่ะจะให้ดูสักหน่อย
อืมติดเป็นตุ่มเลยพี่น้องสองเส้น
นู่นน่ะนู่นน่ะ
คุณนะขาไปคุณละโอ้โดด
มันบังป่าโอ้ยป่าแตกสวดสวดสวดแล้วนู่น นั่นน่ะ
ปลาหลายพี่น้อง <laughs> ปีนี้น้ำมันมันพอน้ำคลองมันบ่แห้งไปเบิดนั่นนะครับ
มันมีเป็นห่วงห่วง
เป็นห่วงๆมันยังมีปลาหลายบาดน้ำถึกน้ำไหม้จังซี่พี่น้อง
มาตัว
<laughs> ส่วนนี้เริ่มเตรียมเข็ด
เฮ็ดหมองยกยอละ
หม่องย่อๆหม่องหยังไว้แล้วฮะ
เริ่มทำหมองทำเทียงละ
อืม
โอ้ โอ้โอ้โอ้ แตกดีแท้ตรงนั้นนะเมีย
ดักเอาปลาตะเพียนนี่นะพี่น้อง
ยืนไม่ถนัดก็ขาหมอง
อืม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  อืมใส่ลูกนุ่นพี่น้องเอ้ย คุยล่ามปลาคุยล่าม โอ้ อุ่นโดด
อืม อืม
โอ
นั่นเด้มันจะหายไปจังได้ <laughs> มันโอ้ยไปนี่แม่
้เกือบเกือบเกือบพี่น้อง โอ้ยมีปลาอยู่นะพี่น้อง
เอาไปให้เอานิ้ว
โอ้ยมันอยู่บนไหนตายที่ต้นมัน
โอ้ยเอาเฮียเลย
นะโดนซะ ปรากฏไอ้ ปรากฏหินนะพี่น้อง
อืมน่ารักด้วยอ่ะ
ไปมันก็ตายที่ต้นมัน
โอ้ย
ว่ามันอยู่นี่แหละ เอ้าดักเอาปลาปลาพี่น้อง ถึงปะ โอ้
นั่น
มาอีกแล้วพี่น้อง
<laughs>
ติดดีพี่น้องมองนี่ปลาตะเพียนครับติดกับใครอยู่ มากันสามคนกับว่าหมองนี่ติดปลาตะเพียนดี
อืม
หรือปลามันกำลังขึ้นไปวะเนี่ย
จาก
จังหวะมันพี่น้องจังหวะมันพอดีกันนะ หลายคว้างเอาแต่ก็ปลาตะเพียนนะพี่น้องที่เราโตนะ อือหืออือหือ เอา ทำนี่ก็โอเคพี่น้อง
เอา ปลาคุยลามนะตัวใหญ่ๆ
อืม นี่ตัวใหญ่พี่น้องปลา คุยล่าม สาวว่าสองเส้นเครื่องยังมาหัวเสียอยู่เดือน
<laughs> เอาสามเซนมาลงไหม
สามเส้นสิได้แต่ตะเพียนนะ
<laughs> ดักเอาแต่ตะเพียนอย่างเดียวเลย
อืม มีว่าตะเพียน โอ้ไปแล้วพี่น้องโดดไปแล้ว เหลือแต่ปลา
คุยลามไว้ให้ กับปลากระดาม
นี่ไปเก่งหน่อยนะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ อือหือ ดึงโหดร้ายมากเลย เราหาสองเซนครึ่งไปสำรองไว้เนี่ยนะพ่อ
เนี่ยปึ๊บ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 
ลวงมัด <laughs>
มาเก็บ ตักเอาพี่น้องยกเร็วบ่ได้ครับต้องว่าง
วางโดนๆแน่จังเลย
วางบนเป็นจักหน่อยครับ ยกเร็วบ่ได้ เดี๋ยวเริ่มมันนำเริ่มมานะมันบ่ เขาปล่อยไม่เลยสิก็สิม่วนละพี่น้องบาดนี้
โอ้โหดูมันแตก ได้ดูหน่อยดูไม่ทันอีก มองนั่นนะป่ามันมีนั่นนี่มากิ่งไม้อะ
โอ
โอ้
ปุ่มเลยพุ่นนะ
<laughs> หนังหนังนานมันเลยได้กินไง
ติดดีปลาสอยเล่นไหม
ใส่ลุงนุ่นเนี่ย
อืม ใส่ลุงนุ่นติดดีครับ ตัวกับว่ากี่ห้ายนะ
สองเซนครึ่งเนาะ
อืม นี่แดกข้อได้ตายอยู่นะ
อืม นู่นนู่นนู่นขอบเบอร์นู่น ข่าวกุเลยเว้ย
<laughs>
โอ้นู่น
ไปแล้วไปแล้ว
นี
โอ้ยกมือ่มาอีกแล้วน้อง
ปลาปากมาแล้ว
โอ้ ปลาปากพี่น้องปลาปากอีกแล้วติดดีแท้มาเนี่ยปลาปาก ตัวกับบ่กี่ห้ายเลยพี่น้อง
ตัวงามอยู่ เออน่ะ
ดุนๆนะครับ
สวยๆอยู่เลยล่ะ
แล้วก็ปลาปากเลยพี่น้อง
<laughs> มันหลวงตา ไหลเลือดลงเลยอะ
อ๋อ
นุ่น โอ้โห มาแต่ละลูกนี่เนาะ มาปลาปาก โอ้ ขยับมันขึ้นมาอีกก็ได้นะพ่อ ที่ตั้งอะ ถามขยับถอยหลังขึ้นมาอีกไม่ได้หรอ เขายอมันอะ
ถึงแล้วถึงแล้ว
นี
นี่่ เป็นปุ่มมาตลอดพี่น้อง
ของปะเบอร์ไหม
ของปะเบอร์ คุณละ
มันมองไม่เห็นอ่ะ
มองไม่เห็นหรอกเนี่ยมองเห็นยิงขางกันอยู่โค้งพอดีเนาะ
มันโค้งต้นไม้นี่มันบัง
สองเส้นนี่แบบ เป็นปุ่มมาโลด นี่ใส่ลูกนุ่นนะพี่น้องหลายอันนี้ดักเอาแต่เพี้ยนพี่น้องทีละโต้ยละ
สังเกตสังเกตถ้ามันบุ้ยข้างๆอะยกได้เลย บุ้ยใกล้ๆอะบุ้ยใหญ่ๆหน่อย
เพี้ยนปลาปลาพี่น้อง
ปลาปาก
<laughs> ดักเอาทีละโตนะครับมันบ่มันบ่พอมาทีละสองครับพอมาทีละโตยังใครพี่น้อง
ให้ทีละตัวก็ยังดี
มันก็ถือว่ามันยังไม่ได้พลาดเลยครับเนี่ย พลาดไปก็เสียดาย แล้วก็ปลาปลาพี่น้อง อืมถึงนี้ละ
นี่ <laughs>
แล้วก็จะปลาตะเพียนนี่พี่น้อง บรรยากาศก็เริ่มคล้ายๆได้พี่น้องมันบ่ฮ้อนแล้วครับตอนนี้
หนูหนูของบาเบอร์นั่น
อืม โดดกันพี่น้องปะเบ้อ
โอ้ ยกแต่ละดอกนี่เนาะ ขาวปุ๊หมด
อืม จะคอยดักเอาไปเรื่อยพี่น้องดักไปเรื่อยครับตีตะเพียนอยู่เนี่ย
อืมดักเอาตะเพียนนี่แหละ
เบิด เออเบิดแห้งอะไรที่กลับมันนี่ อยู่ใกล้บ้านนะพี่น้อง
<laughs> อยู่แถวบ้านนี่แหละรอบบ้าน
เออ
นั่นโดดไปแล้ว
ไปแล้วทะลุไปแล้ว ปลาอีกอย่าง
ปลาโอน
ปลาโอนน้อย เอ้าปลาเนี่ยไม่อีกแล้ว
ไปยัง
ปลากดหินพี่น้อง
น่ารักเนี่ย
เออตัวไล่คือปลานิโม่นี่พี่น้อง
ตัวมันน่ารักดีนะ
อยู่ไกลกันมันลงมาบ่ได้พี่น้อง
ลงไม่ได้หรอกลื่นมืดบืดบืดบืดลงไปแล้ว
มันสั้นนะพี่น้อง
ย่าน
อืมทำไมนั่งกันนั่ง มันสั้นครับ
อยากลงไปถ่ายใกล้ๆอยู่มันลงไม่ได้ มันลงไม่ได้ โอ
เอ้าเกือบเกือบปลาตะเพียนพี่น้องเขาปลาเบิดแล้ว
้
ตอนนี้น้องนาทียังเงียบเงียบอยู่พี่น้อง น้องนาทีสองเส้นเครื่องเก่าศอกมั้งเนี่ย
เก้าศอกแล้ว
นี่อีกตัวปะ
นี่ปลายังโดด
ตัวสูงใช่ไหม
ล่วงไปแล้ว โดดแล้วก็หายไปเลยนะจ๊ะ
เดี๋ยวเราก็หายไปเลยพี่น้อง
นั่นตะนองมาแล้ว
อืม อันนี้ก็ หายงยงย่อให้กันนะ
อืม
นำมากับโซ่ส่วนกันยังสิเลยครับ หาผูกพ่อปลาใหญ่พี่น้องปลากระหัวครับ
โอ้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 นุ่น
อืม
มาเข้าอ๋อปลาเบิร์ดหนังมาเลยนี่นี่
ว่าหมองโค้งอ่ะพอดีนะทุกหมองโค้งอ่ะนะ
เออ
อืม
หนังเรียกปลาไง
ลูกหมองโค้งพอดีเลยพี่น้องเลย
อืม หมองโค้งเป็นตายกอยู่
เป็นไงพี่น้อง เดี๋ยวผมสิยกไปเรื่อยพี่น้องเดี๋ยวคอยไปเบิ่งสรุปผลปานครับผม
มันสิได้หลายบ่
อ่า
เอาปากไง
ปลาปากพี่น้องปลาปาก เที่ยงครับพี่น้องครับผลงานวันนี้ เราไปเอาปลากระเงี้ยงมานะบ่ติด เนี่ยดักว่าป่าพี่น้อง อันนี้ปลาอีเก่งครับปลาสามเหลี่ยม ปลาปลาก็ได้หลายพี่น้อง เกือบเกือบซ่าไปแล้วครับปลาปลาครับมันนี่ดักเอาสิ จะจะเป็นรุ่นนี้นะครับ ตัวปลาใหญ่ปานใด หอเที่ยงกับพี่น้อง เบิดแห้ง <laughs> ปล่อยปลาเบิดกับนาทิตไอ้นาทิตครับลุยกันอยู่หันต่อ ครับสองเส้น สองเส้นเครื่องพี่น้อง ครับ อย่างนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผม